ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มาชวนกินข้าวคือเก่าคือเดิมเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หยัง ตำป่นกุ้งนะคะ กุ้งฝอยเนาะ กุ้งฝอยนะคะ ตำใส่มะกอก มะกอกก็ยังบ่อยากสุกปานใดดอก <laughs> หักใส่ ผักก็มีคือเก่าคือเดิมนะคะ กินก่อนสละ มียอดกระถิน ถั่ว ดอก เขาเอิ้นดอกหยัง ดอกอัญชัน อย่างแซ่บ แป้งขม หมากแตง หมากมะระนะคะ ขาดบ่ได้ดอกค่ะนี่ ลูกโดด พริกสดเนาะ ตำใส่มะกอก ใส่มะนาวนะคะ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อค่ะ ยอดกระถินงามๆ ว่าสิออกไปนั่งเฮ็ดคลิปข้างนอกนะคะ แต่ว่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะ ด้วยสภาวะแวดล้อมนะคะ ยอดงามๆ ได้กินดุช่วงนี้ กระถินข้างเฮือน ไปหาซื้ออันหมากอันปิ้นฟ้าเนาะ บ่มี เสียดายขนาดเลย สุดท้ายและท้ายสุด คือคำใหญ่ค่ะ หลายผัก ว่าสุดท้ายกะ สุดท้ายอันนี้บัดนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาชวนพี่น้องกินตำป่นกุ้งนะคะ กุ้งฝอยเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ